อยู่อยู่อยู่ ตัวแรกมันครับทุกคน ไอ้โตแล้วไอ้โตแล้ว อยู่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  กัดหลายเทื่อบ่มึง นั่น นั่น ห้าวบ่มึง ห้าวบ่ อ่ะ กราบทักทายสบายดี ไอ้น้องนักศึกษาทุกคนเนาะ วันนี้เอามานั่นทุกคนฝนตกเบิ่งสภาพนี่นะ หญ้าเขียวอุ้มทุ่มเลย ฝนตกแห้งมาสองมื้อนั้น ปลาน้อยโคตรหลายแต่ว่าปลาข้อนี่นะบ่แม่นปลาข้อนะปลาข้อนี่บ่แน่ใจแล้วมันสิห้าวบ่เนาะ มื้อนี้ก็ ออกมา หาอย่างเช้าๆจะได้ยังหกโมงก็แดดเริ่มออกแล้วแดดออกไวแล้ว นี่เสร็จอุปกรณ์เขาก็ รอกอ่าอาบูนะ อาบูแม็กแม็ก เอส เอ็กซ์ เนาะนะครับคัน Airgear X cross เบ็ดสิบขีดซาวนะเหยื่อนี้นี่ก็ ก็เปลี่ยนไปเรื่อยเนาะแต่มื้อนี้หลักๆก็ใช้เป็นเมคานะ เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกันเนาะว่าจะมีผลงานบ่สำหรับใครที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งกัน ต่อฝากนี้ทุกคน อยู่ฝากนั้นมันก็จะว่านแหใส่มองหลายพวก มันลงบ่ได้นะ มันติดตลอด โอ้ยลืมวัด คิดว่าคิดว่ากัดบ่ถึกทุกคน อ่อนเองอะจังหวะเมื่อกี้นี่ อยู่อยู่อยู่ ตัวแรกมันแล้วทุกคน โอ้เพื่อจะได้เนาะ นี่ใส่ดีจ้ะ สองสามขีดสองขีด ข้ามตัวบานนี่ นี่นะทุกคน นี่แต้มใส่ดีใช่ไหม โอ้ ทะลุมันบดแล้วเนาะ ประมาณสองสามขีดนะอันนี้กัดเป็นเมคานะทุกคน เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันนะ เออเดี๋ยวค่อยถ่ายครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนเดี๋ยวจะไปถ่ายมาเดี๋ยว เอาติดต่อนะทุกคน พอดีเพิ่นมาว่านแหเราต้องให้ตี อีกตัวแล้วอีกตัวแล้ว อีกตัวแล้วอีกตัวแล้ว โอ้ไซส์ดีอยู่ตัวนี้ นี่ เอ้า อะไรปีนหน่อยพี่เลยทุกคน ได้ประมาณสี่ขีดทุกคน ลงคอเลยนั่น นี่เนาะคน เดี๋ยวกิปเปอร์กันจะมันสวัสด นี่ นี่จนเนื้อจนปิ้นขึ้นมาพี่นะคน <laughs> นี่ค่ะปิ้นเลย เออแห้งดีนะป่าไม้เนาะ นี่ตีผ่านกกไม้นี่เรียบร้อยเลยตัวนี้ไซส์ดีนะประมาณสี่ขีดตัวนี้ เดี๋ยวขอเก็บปลาตีต่อเนาะ มาตีต่อทุกคน นี่จนปากซีกนะ นี่ตัวนี้ มีขาไป ปากซีกเลยแต่มันยังตีได้อยู่ เพราะมันกัดมันเทือกจังหวะมันพอดีสิเนาะ มาปีนขึ้นมาเลยนะ มันอยู่โคกเสานี่ว่าอยู่ สามีอยู่โคกเสาอันนี้ ตีต่อนะ เก็บปลา หืม กัดบ่ถือทุกคน มันลมต้านมาทางนี้ตีว่าอย่าง อยู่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  หือ กัดหลายเทื่อบ่มึง มาอีกแล้วทุกคน ตัวบนใหญ่บันไดตัวนี้ น้อยเนาะ น่าจะตัวน้อยก็หมดไป นี่ ประมาณขีดกว่าตัวนี้ ยังบ่น้อยเท่าไหร่ นี่นะทุกคน กัดมีขายแล้วนี่แต้มที่สามละ กัดสามบาทได้สามโตนะมัน กัดสี่บาทเนาะได้สามโต บาทหนึ่ง บทันวัดมัน เดี๋ยวขอเก็บปลากัน มีคนมีเด็กเก็บปลามาด้วยมันเนี่ย <laughs> มีเด็กเก็บปลามาด้วย เอาที่ต้นนั้นคน หมานเลยมันนี่นะ กัดบหลายแต่ว่ากัดคุณภาพ กัดตัวใดกัด เกือบแบบบรอดเนาะ เสียงมันเล้าเนาะ เสียงเล้าขนาดนี้อดใจไม่ไหวละสิ เอาแต่ว่าเพื่อนก็ยังยกบ้าอยู่ โอ้แต่เบ้งมันรูด โอ้มาติดๆเลยทุกคน มากันนาทีเดียวที่บอก แต้มนี้ก็แต้มดีนะ คิดว่ามันรูดเตะเอาเลยทุกคน แต่ที่จริงเนี่ยยังโยกปากอยู่นะ สุดยอดว่ะมันนี้ แต่คุณภาพทั้งนั้น บ่มีตัวใดว่ากัดบ่ถึกนะมันห้าวเลย
คัดใจแบบมัน
อืมมันนี่คัดไซส์เลยนี่ไม่ได้ไซส์ดีเลย ตัวน้อยสุดก็ขีดปลายทุกคน ตัวตาออกเลยตัวนี้ มันเข้าตาเนาะเดี๋ยวเขาเก็บตากันตัวนี้ก็ ประมาณสามขีดตัวนี้นะ
ตัวนี้งามตัวนี้งาม
อืม เดี๋ยวเขาเก็บตากันนะแต่วันนี้
เตะจนเก็บออก
ถึกถึกตีนนะ บ่ฮู้ว่าถึกตอนนั้นหรือถึกตอนวัดพอมันลอยมาดิ เก็บปลากันนะ
ปากเป็นอะไรมันเนี่ย
งั้นคน แกนที่สี่นะเมื่อกี้นี่ <laughs> ตีไปกัดตีไปกัดกัดแล้วกัดคุณภาพทั้งนั้นนะ คักแท้เนาะ กัดคุณภาพทั้งนั้นคน ไม้นี้มีลุ้นแน่นอน เอาฟาดอันนี้สวยละ ว่าละ จบเลย โอ้ยวัดบุทัน มันคลายก้อนคน โอ้ฝนจะตกเด้อ ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อน กัดบทเถอะทุกคน นั่น นั้น ห้าวบ่มึง ห้าวบ่ ตามมาพักไกล เจ็ดเบ็ดมานี่ทุกคน แต้มที่ห้าแล้วนี่ หมานเกิน มันตามมาดนนะทุกคน วัดลอยเลยเนาะ เดี๋ยวเก็บกันนะมันบนยอมไป ก็นะทุกคน มันตามมาได้ทุนนะ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บไปกัดอยู่ข้าง ป่าน้อยที่ป่าใหญ่มันซัดเลยนะเนาะ ก็เจ้าว่าทางนี้มีป่าใหญ่ยักเยอะเด้ แต่มาได้ตัวน้อยก็มู่ แต่ยืดใส่มันก็มีป่าใหญ่ป่าน้อยเมื่อท่านเนาะ เฮ้ยเงียบว่ะ อุ้ย มีลุ้นทุกคน มีไซส์ด้วยนะ ไม้นี้มีลุ้นทุกคน นั่น แต่มันคือกัดลมกัดแรงอย่างท่านวะ หมูกัดใจเยื่อเลยนะ เป็นบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย อย่า อย่ามึง ไว้ตามมาสิ มันกัดลมกัดแรงเหรอ ไปดีนะตัวนี้นะ หน้าสามสี่ขีดอัพ ใช้เลยตัวนี้ อืม สองสองสามขีดนี่แหละ แต้มที่หกแล้วทุกคน อืม แต้มที่หกตัวนี้ง่ายกว่าหมูด้วย ประมาณห้าขีดคนสี่ขีดสี่ขีดกว่า
นี่ต่อ
นี่ทุกคน เต็มปากเลยเห็นว่า มีคาอีกแล้วนะนี่ ตัวนี้ประมาณ สี่ขีดกว่านะเกือบเกือบห้าขีดอยู่ ไปดีนะเอาคือโคเก็บปลากันเนาะ น้ำคนตีต่อนะเมื่อกี้นี่แต้มที่หกแล้วทุกคน หมานไปเนาะอันนี้เนาะ คิดว่ากัดบุเทิกนะครับเมื่อกี้นี้ ก็เห็นมันดึงสายไปวัดเลยเนาะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เรียบร้อย โอ้ยกัดลงใส่กิ่งไม้ก็บดนะ บ่แล้วเขากะเข็นขาดอะไรเมื่อกี้เพราะเหยื่อมันเทเนี่ยเดียว บ่รู้บ่เสี่ยงแล้วเลย โอ้เสียดายทุกคนทีนี้โตซ้ำกันเลย เห็นโตมันลอยขึ้นเลยนะ ตัวน้อยนะ หลุด หลุดทุกคน มันกัดอยู่นั้นตัวนึงแต่ว่ามันบ่อนั่นนะกัดบ่เทิกแล้วไฟดันย้าย
มันกัดมันกัดระแวงนะ มันกัดมัน
เอามีโอ้มีแต้มใหญ่สองตัว ตัวนี้ตัวสี่ห้าขีด ห้าหกขีดตัวนี้สี่ห้าขีด หกแต้ม
ว่ามันล้มเลยนะตอนเช้า
อืม
มันมันน้ำมันนิ่งตอนเอาสวยเลย สักโมงเลยตอนนี้ แปดโมงเลยเหรอ
แปดโมง หกแต้มเหมือนกันคนแต่ว่า เรามีแต้มใหญ่สองตัวแต่เราในแต้มแบบกลางๆวัด <laughs> สี่ห้าขีด เรามีตัวหนึ่งใหญ่ เอาทุกคนกลับมาฮอดรถแล้วนะ เมื่อกี้นี้ย่างไปนั่นเลย ย่างไปไปเบื้องหมายทางนั้นไปเมื่อฝนห้ามบ่ทันได้เบื้องอย่างครับปีน้อยเดียวเนาะ พอยานถึกฝนแล้วไม่มันก็เอาก็ได้แล้วแน่ก็เลยว่า พากันกลับมาเนาะ เมื่อเช้านี้เข้าไปในพุ่นทุกคนคิดว่าเป็นคนแรกเนาะที่เข้าไปฮอดพุ่น ที่จริงพ่อแม่นมันมีนักศึกษาเข้าไปก่อนเฮาเนาะ ทำอีกคิดว่ากระเจ้ามาได้ทางนั้นที่จริงกระเจ้าจอดรถอยู่นั่นนะ ออกมาพร้อมกันเลยเนาะ เราก็ได้อยู่หกตัวมีตัวใหญ่อยู่สองตัวของเรา เฮานี้ เฮาก็ได้หกแต้มคือกันคนนี่ นี่เนาะ เป็น คัดไซส์ทั้งนั้นนะของเรานะ มันเป็นแบบ ตัวละสามสี่ขีดวะนะมีตัวน้อยตัวตัวหนึ่งตัวน้อยแห่งนะเดือนนั้นก็ไซส์ดีเลยแหละ ถือว่าหมานเนาะมันนี้กัดคุณภาพมันนี้ทุกคน เกือบว่ามีตัวใดที่กัดอันยอกนะมีแต่ตามหลังเพราะมันคือคนกวนละ นี่ผลงานของ นี่ ผลงานของ เมคานะทุกคน เมคาแล้วปากซีกเลยนะตัวนั้นกัดปากซีกเลยเห็นไหม ปากมันเพแต่ก็ยังหมานอยู่เนาะยังใช้ได้อยู่ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้นะกลับเฮือนก่อน ขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้าบ๊ายบาย